อ่ะโอเคเดี๋ยวจะได้มาดู ข้างในนะพอดีเขามีประตู ประตูเปิดอยู่ด้านเดียว เราก็ต้องมาดูว่ายังไงเป็นยังไง ต้องมาดูสิเป็นยังไง โอ้นี่ไงทางเข้า ก็เปิดอยู่ด้านเดียว อันนี้น่าจะเป็นห้องพักห้องอะไรนักกีฬาหรือเปล่า ห้องนงห้องน้ำ โอ้โหเป็นไง สถานที่โอ้โห อ่ะนี่คือที่นั่ง นะฮะ ด้านนี้ อันนี้ด้านข้างนะ ก็จะมีก็จะนั่งดูได้ทั้งหมดเลยนะ นั่งดูได้ทั้งหมดเลย โดยโดยรวมก็สองหมื่นที่นั่ง ก็มี ไม่มี ก็เรียกไม่มีที่เว้นอะนะ นั่งได้หมดเลย โอ้ไม่ธรรมดาอันนี้ดูโดยรอบนะฮะ อ่าใหญ่โตจริงๆ โอ้สนามหญ้าดีมากเลย นี่คือหญ้านะ ก็จะมีระบบระบายน้ำอย่างดีนะหญ้าเขียว ก็ ดูแลดีนะครับ เป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นของภาคสามอยู่ในเขตภาคสาม นะแล้วก็จะมีลู่วิ่ง อันนี้ก็เอาไว้แข่ง นะอันนี้ก็เป็นลู่ นี่เป็นสนามหญ้า สวยงาม สวยงามมากนะ ลู่วิ่งก็ใช้งานได้ปกติยังสะอาดนะ มีความสะอาดแล้วก็มีคนทำความสะอาดดูแลอยู่นะ เอ้าใหญ่โตมโหฬารนะ นั่นแหละ เราจะลองเดินดูเป็นไง อืมลองดูดู นะ นั่นแหละ โอ้ เคยมาดูใครเคยมานี่ก็จะรู้ว่าโอ้โหใหญ่โต สนุกสนานฮะเวลาดูเขาแข่งขัน อันนี้จะเป็นอ่าส่วนน่าจะเป็นของ วี ไอ พี นะตรงนี้ วี ไอ พี นะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่าส่วนของ ผู้ที่เข้ามาชมนะ นะ อันนี้ก็จะเป็นด้าน วี ไอ พี วี ไอ พี นี่ก็จะดู มีของซุ้มม้านั่งของ ผู้ที่มาเยือนแล้วก็เป็นนักกีฬาทั้งหมด ทั้งเหย้าทั้งเยือนอันนี้เป็นสนามเหย้าของสวัสดิ์แคท สนามเหย้า ก็ โอ้งบประมาณในการก่อสร้างเออเดี๋ยวต้องไปดูนะงบประมาณในการก่อสร้างเท่าไหร่ ก็มีหลายอย่างมีทั้งสนาม อะไรว่ายน้ำด้วยนะฮะว่ายน้ำวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลก็จะมีติด ฝั่งนู้นฝั่งอีกด้านหนึ่งนะ แต่นี่ก็จะเป็นด้านที่ ที่จอดรถกว้างนะ ไม่ต้องกังวลที่ออกบนออกได้ ดีมากนะ ก็ นั่นแหละนะฮะ ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจ ที่ โคราชได้มีสนามที่มันได้มาตรฐาน เป็น สนามที่เป็นส่วนกลาง แล้วก็ จากเดิมอยู่ในเมืองครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยกับไออะไรอะ องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.เขาก็ดูแล ประสานกัน ได้สร้างตรงนี้ ถือว่า เป็นสนามใหญ่นะทำอะไรได้หลายอย่าง ว่ายน้ำเอ่ยวอลเลย์บอลบาสเกตบอล กีฬาในร่มฟุตบอลฟุตซอล นะแล้วก็มีเทนนิสเทนนิสแบดมินตันได้หมดฮะ เป็นได้หมดเลย สนามเซปักตะกร้อ กรีฑานี่ลู่วิ่งต่างๆสามารถจัดได้ เคยจัดซีเกมซีเกมนะซีเกม ที่โคราชเคยจัดซีเกมอยู่ครั้งหนึ่งที่นี่นะ เป็นสนามที่จัดซีเกม เดี๋ยว ก็เปิดใหม่ๆตอนนั้นเปิดได้ประมาณสัก คือสร้างเตรียมจะเปิดซีเกมนั่นแหละฮะ เตรียมเตรียมจะใช้ซีเกม คือที่โคราชจะมีกีฬาโดดเด่นที่สุดก็คือ วอลเลย์บอลฮะวอลเลย์บอลจะมาลงอยู่ที่โคราชเยอะมาก นะเกือบเกือบทุกปีหรือว่าเป็นสนามที่ สนามเหย้า ของประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะ แข่ง ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับเอเชียระดับอาเซียนเนี่ย ที่นี่สนามที่นี่ก็จะ มีเอาไว้ ไว้คอยเป็นสนามเหย้า นะของวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลเนี่ย จะมาโคราชบ่อยมากนะ ส่วนมากคนโคราชจะได้ดูบ่อยนะ ผมไปดูหลายครั้งบ่อย แต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า วอลเลย์บอลเนี่ยจะบ่อยนะ ก็ถือว่า สวยงามนะสะอาดสะอ้านเลยฝนเพิ่งตกมา ชะล้าง ที่ระบงระบายมันก็ไหลไประบายแต่ก็ยังมีน้ำขังอยู่บ้าง นะแต่ว่าก็ยังถือว่า ระบายได้เนี่ยน้ำในสนามก็ยังขังอยู่ บ้าง แต่ว่าก็ถือว่ายังระบายได้ดียังสะอาดสะอ้าน น่า ใหญ่นะครับใหญ่ไม่ใช่ว่าใหญ่ เวลาเรามาดูฟุตบอลโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเนี่ยมองดู มันนะฮะเชียร์อะไรเชียร์นี่มันมาก สนุก นะไฟก็สว่าง สว่างมาก แล้วก็ มีทั้งสี่ด้านนะฮะ ด้านนี้ก็ มี ไฟสว่างมากนะ เวลามี ฟุตบอลมาทีนึงก็ คนก็เฮโลกันมานะ โดยเฉพาะเวลาเจอกับ บุรีรัมย์ <laughs> บุรีรัมย์นี่โอ้โหสนามแทบแตกเลยนะ เคยจุคนมากที่สุดนะตอนนั้น ที่อย่าเป็นทีมเป็นทีมเหย้านะครับเป็น ฤดูกาลน่าจะสองฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะช่วงหนึ่ง ที่บุรีรัมย์มาที่โคราช มามาเยือนโคราช โอ้โหคนโคราชมาเต็มนะแล้วก็มีบุรีรัมย์ด้วยอะไรด้วยโอ้โห จุคนแน่นสนามเลยนะ เห็นแล้วก็แบบรู้สึก นะดีรู้สึกดี โอ้เชียร์กันสนุกเลยนะ ก็นั่นแหละฮะ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อๆไปจะพาไปดู สิ่งอื่นที่ เราจะได้เห็นกันนะหลายๆอย่าง โอเคฝากไปลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม